คลิปนี้ก็ยังวนเวียนกันอยู่ในประเทศอียิปต์นะคะ วันนี้เราจะพาท่านไปเที่ยวชมวัดศักดิ์สิทธิ์และหลุมฝังศพของฟาโรห์ค่ะ ก็จะมีภาพบางส่วนที่เราจะนำมา ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ แล้วไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ภาพที่ท่านเห็นอยู่ตรงข้างหน้านี้เป็นหนังสือท่องเที่ยวของประเทศอียิปต์นะคะ แล้วก็ภาษาจะเป็นภาษาสวีดิชนะคะ เราใช้กันในการเดินทางเมื่อ 10 ปีก่อน แต่หนังสือยังใหม่อยู่มากเลยค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้อ่าน ไปถึงก็มีไกด์ พาเราไปเที่ยว คราวที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราอยู่กันที่ไคโร ที่ไคโรนี้ก็มีน้องนักศึกษาคนไทยอะค่ะ มาเป็นไกด์ให้พูดภาษาไทยกันสบายเลย เลยไม่ต้องอ่านหนังสืออันนี้ จากนั้นเนี่ยเราจะเดินทางลงคลิปนี้นะคะ เราเดินทางลงไปทางใต้ เราจะไปชม วิหาร ลักซูหรือว่าลุกซู หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ ทิป นะคะ และ ที่นี่เราจะ ทำอะไรบ้าง อ๋อ ภาพนี้ที่เห็นเนี้ยคือแม่น้ำไนล์นะคะ มันจะมี เรือใบที่เรียกว่าเฟลูกา เขาจะนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวมากเลยค่ะ แต่ว่าเราเองอ่ะก็จะได้ข้ามแม่น้ำไนล์เหมือนกัน แต่เราไม่ได้ข้ามเรือใบแบบนี้นะคะ เราจะข้ามเรือสำหรับนักท่องเที่ยวเรือลำใหญ่หน่อย ก็ จะเร็ว แล้วก็ เราได้ไปดู คลิปนี้เราจะดูที่วิหาร คานาก เป็นสิ่งก่อสร้างที่มหัศจรรย์มากเลยค่ะ มันเสาต้นหนึ่งเนี่ยมันใหญ่ ใหญ่มากๆเลยค่ะ ถ้าเทียบกันกับตัวของเรา แล้วก็มันเป็นสิ่งก่อสร้างที่ ดูสุดจริงๆนะคะ ใครมีโอกาสได้ไปเนี่ย แล้วจะเห็นถึงความ ยิ่งใหญ่ เห็นถึงความมโหฬารมากๆเลยว่า มันสมศักดิ์ศรี แห่งประติมากรรมในสมัยโบราณ แล้วก็เป็นอันดับ ต้นๆที่ประชาชนชาวโลกต้องไปชมนะคะ แล้วก็อีกอันนึง ที่ในคลิปนี้จะมีนะคะ ก็จะไป ชม หุบเขากษัตริย์ฟาโรห์ค่ะ เป็นหลุมฝังศพของกษัตริย์ฟาโรห์ที่มากที่สุดเลย ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดมากมายเนี่ยมีในอินเทอร์เน็ตนะคะ ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาข้อมูลอ่านได้ แล้วก็จะเอาภาพมาให้ ดูบางส่วน แล้วก็ไปที่ นี้ค่ะ วิหารราชินีฮัตเซปซุส อันเนี้ยภาพเนี้ยเห็นแบบนี้นะเล็กๆอ่ะเหมือนตึก3ชั้นใช่ไหมคะ แต่มันไม่ใช่อ่ะ มันอยู่ในหุบเขาแล้วหุบเขามันใหญ่มากอะค่ะ และตัววิหารเองก็ สุดอลังการเลย ก็เดี๋ยว ดูภาพกันค่ะ ลักไปแล้วก็ประทับใจมาก ทุกวันนี้ยังจำอยู่ไม่ลืมเลย มันสวยจริงๆ แม่น้ำไนล์ก็สวยสุดๆจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะคะว่าภาพที่เราจะเอามาให้ท่านชมเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะ ดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นวิหารของ ราชินี ฮัตเซปซุส เป็นผู้หญิงที่ เก่ง แข็งแรง น่าประทับใจค่ะ เดี๋ยวพบกันค่ะ